ที่น่าสนใจในตอนนี้เป็นโชว์อะไรคะ
การแสดงเกี่ยวกับด้านของ หน้ากากจีน เปลี่ยนหน้ากากเป็นศิลปะวัฒนธรรมจีน ความลับอันดับ2ของประเทศจีน แล้วก็อีกหนึ่งการแสดงจะเป็นการแสดงวัฒนธรรมญี่ปุ่นคาบูกิครับ
พูดถึงแล้วอยากชมนะฮะถ้างั้นเดี๋ยวชมกันแต่ว่าต้องรอสักครู่เดี๋ยวกลับมาที่ VIP ครับ ถ้าไม่บอกว่าเป็นคนไทยนึกว่าคนจีนและคนญี่ปุ่นมาโชว์เองเลยนะฮะเนี่ยต้องบอกว่าเก่งแล้วก็สวยงามมากๆเลยนะครับไอ้พวกโชว์วัฒนธรรมต่างประเทศแบบนี้เนี่ยเราไปเรียนหรือว่าไปศึกษามาจากไหนฮะ
ค่ะ
การแสดงเกี่ยวกับต่างประเทศนะครับแน่นอนครับเป็นการแสดงด้านวัฒนธรรมก็จะมีผู้นำเข้าการแสดงทางวัฒนธรรมมา
ค่ะ
อืม
คือ
ไม่ใช่ใครเลยคือนักแสดงแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมอย่างเช่นอย่างเมืองไทยใช่ไหมครับพี่โตครับเรามีลูกๆหลานๆไปศึกษาเรียนที่ประเทศญี่ปุ่นก็จะนำ
อืม
อืม
คนนั้นเนี่ยก่อนไปโชว์เนี่ยประเทศไทยหรือว่าทางด้านของการศึกษาก็จะบอกว่าเนี่ย ไปฝึกซ้อมวัฒนธรรมไทยนะ แล้วก็ไปโชว์ที่ประเทศที่เขาไปแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมแล้วก็
อ๋อ
อืม
พวกนักเรียนแลกเปลี่ยนเนี่ยเหรอฮะ
ใช่เป็นนักเรียนแลกเปลี่ยนครับ
อืมทำไม
เมื่อก่อนเคยลำดาบ จริงๆครับผมเรียนลำดาบไปอย่างดีเลยครับ
จริงเหรอ
<laughs> เป็นยังไงครับ
ไปถึงไม่เคยได้โชว์เลยครับ
ไปแล้วเปลี่ยนแล้วแต่เขาดูมันเสี่ยงไป ก็เลยไม่กล้าให้เล่น
ขนดาบขึ้นเครื่องไปด้วยครับโอ้โห
แล้วต้องถามว่ามีโชว์ไหนบ้างไหมคะที่คุณเจมส์ต้องไปหาเพื่อจะเอามาโชว์ให้ลูกค้าเลยแล้วหาได้ไหมหายังไงอะ
ใช่ครับ มีนะครับมีครับเพราะว่าสมัยนี้เนี่ยต้องเจมอนต้องบอกก่อนเลยว่าการที่จะหาโชว์แปลกๆใหม่ๆเนี่ยเป็นความต้องการของผู้ชมของลูกค้ามากยิ่งโชว์ในปัจจุบันที่เป็นพื้นฐานนะครับก็เราก็แสดงกันไปโดยปกติแต่เป็นโชว์ที่แปลกๆใหม่ๆที่เขาต้องการ
อืม อืม
create สินค้าของเขาเนี่ย เวลาไปหาเนี่ยคือ
อืม
ต้องตามตั้งแต่ต้นตอก่อนคือโชว์แต่ละโชว์อยู่ในเมืองไทยแต่อยู่คนละที่คนละด้านบางครั้งบางคนมีความสามารถจริงๆก๊อปปี้ไม่ได้ก็ต้องเฟ้นหาจริงๆ
ต้องไป
ก็ต้องไปเอาเข้า
ครับ
ต้องไปเชิญเข้ามา
มาล่ะต้องไปเอาเข้ามาล่ะ
ใช่ครับไปเชิญเขามาก็
อืม
หาได้ทุกอย่างนะฮะ
อืม
หาได้
ยังไม่มีหาไม่ได้
ยังไม่มีครับ
โดยส่วนตัวแล้วเนี่ยวางโครงการในอนาคตไว้ยังไงครับ
ตั้งใจเลยเนี่ยคือรวมกลุ่มนักแสดงในเมืองไทยให้มากที่สุดไม่ว่าคุณจะอยู่เหนืออยู่ใต้ตะวันออกตะวันตกมารวมกันเป็นกลุ่มที่สุดโชว์กลุ่มที่มีนักแสดงรวมไปถึงการแสดงที่ไม่จำกัดแขนงของการแสดง
อืมอืมอืม อืม
ทั้งหมดใช่แล้วครับประสงค์จริงๆคือการรวมสร้างสถิติ
อืม อยากรวมกลุ่ม
พวกเราก็ขอเป็นกำลังใจให้กับคุณเจมส์แล้วก็นักแสดงทุกคนด้วยนะครับขอบคุณ
ขอบพระคุณครับขอบพระคุณครับ
ค่ะเป็นกำลังใจให้นะคะ
นะฮะ ขอบคุณมากครับ
แล้วก็ต้องขอการออกจันตัวโตให้กับหัวใจนักแสดงที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความตั้งใจและความเด็ดเดี่ยวนะคะจนกลายเป็นเจ้าพ่อที่สุดโชว์เมืองไทยในวันนี้ค่ะขอบคุณคุณเจมส์มากค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบพระคุณครับขอบพระคุณครับขอบพระคุณครับ
ขอบคุณครับผม โชว์ดีๆยังไม่หมดเพียงแค่นี้นะครับเพราะช่วงหน้ายังมีโชว์สุดพิเศษจากทีมงานคุณพระช่วยสำแดงสดครั้งที่2รอคุณผู้ชมอยู่นะครับต้องอดใจรอสักครู่เดียวกับ VIP ครับ คุณผู้ชมยังอยู่กับรายการ VIP นะครับแล้ววันนี้รับรองว่าคุณผู้ชมนั้นจะเต็มอิ่มกับโชว์สุดพิเศษนะครับที่ทางรายการเตรียมไว้ให้อย่างแน่นอนครับ
เป็นโชว์นะคะโชว์จากคอนเสิร์ตคุณพระช่วยสำแดงสดครั้งที่2ที่กำลังจะมีขึ้นในวันแม่นี่เองค่ะ
ถูกต้องแล้วนะฮะแต่ว่าพิเศษก่อนใครนะครับเมื่อเหล่าศิลปินมากความสามารถยกขบวนมาโชว์กันถึงที่นี่เลยนะครับ ได้ชมก่อนใครที่ VIP ครับขอต้อนรับศิลปินจากคอนเสิร์ตคุณพระช่วยสำแดงสดครั้งที่2ครับ
ดินเจ้าเอ๋ยข้าเคยอยู่ไกล มาก่อน ดินอุ่นร้อนและเย็นก็เป็นเพื่อนฉัน ยามเมื่อเขาล้างไปไกล ใจก็ยังนึกวันวัน นี่อีก